คือการบันทึกบุญ บันทึกได้ตลอดเวลายิ่งดี เพราะบันทึกได้ในเมืองมนุษย์เท่านั้น บันทึกได้ตอนมีรูปมีนามเท่านั้น เวลาตายบันทึกไม่ได้แล้ว เพราะเป็นอารมณ์เดียว ไม่สุขก็ทุกข์ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ตายก่อนกำหนดมากขึ้นทุกวัน เป็นสัมภเวสีมากมากด้วย ยุคบัตทุกบททุกที่อ่ะที่เราไปอ่ะ เพราะเกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากภัยธรรมชาติ เกิดจากโรคระบาด เกิดทุกอย่างนะบางคนอยู่เฉยๆก็มองเรานะเพราะนั้นตกภูมิ คำว่าตกภูมิคือสัมภเวสี เปรตอสุรกาย อายุที่เหลือคูณ50เข้าไป ลองคิดดูว่าท่านจะอยู่ได้กี่พันปีในโลกมนุษย์ แต่ท่านจะอยู่ในโลกวิญญาณนะ เวลาท่านสวดมนต์เข้ามาสวดกับท่านแน่นอนนะ ท่านก็ขอบารมีหลวงปู่ พร้อมจักรพรรดิปรับให้เขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตามกรรมของเขา นั่นคือผู้ที่มีประโยชน์